ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมประโยชน์ของเขตปลอดภัยนะครับ ซึ่งผมรวบรวมไว้มีหลายข้อดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ใช้ในการแบ่งจราจรออกจากกัน เพื่อป้องกันรถขับประสานงากันนะครับ ข้อที่ 2 ใช้สำหรับหยุดพักของคนข้ามถนน กรณีถนนมีหลายช่องทาง แล้วก็ตรงบริเวณนั้นไม่มีสะพานลอย หลังจากนั้นคนข้ามถนนก็ข้ามถนนต่อไป ข้อที่ 3 กรณีรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เสียหลัก จะช่วยลดความปลอดภัยไม่ให้มีการชนหนัก เพราะว่าเขตปลอดภัยเป็นแค่เกาะเทียมไม่ใช่เกาะจริง ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายก็คือ เขตปลอดภัยจะช่วยจัดระเบียบการจราจร ให้การจราจรไหลลื่น และก็ลดปัญหาการจราจรติดขัด รวมถึงการจัดการจราจรให้เลี้ยวเข้าซอยหรือว่าเลี้ยวออกจากซอย หรือว่าเลี้ยวกลับรถ จากที่ผมกล่าวมาทั้ง 4 ข้อนะครับ ก็คือเป็นประโยชน์ของเขตปลอดภัยนะครับ ซึ่งเขตปลอดภัยนะครับ ห้ามรถทุกคันขับคร่อมเส้น ขับทับเส้น ห้ามหยุด ห้ามจอด ห้ามเลี้ยวกลับรถ แล้วก็ห้ามเลี้ยวเข้าซอยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ